ในคลิปนี้นะครับเราจะทำการขังตัวเองในตู้คอนเทนเนอร์โดยการใช้รถซึ่งเราจะมาลองดูว่าถ้าเราขังตัวเองแล้วคนอื่นไม่สามารถยิงได้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมนะครับ โอเค อะ ไม่ได้แล้วมันเข้ามันเข้าแล้วเข้าเลยพอพอไม่เป็นไรแล้วโอเครอคนมาแล้วกัน
เป็นผลยิง
โอเค ดาวเลยสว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 ย
มันมาแล้วมาแล้ว
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว <laughs> ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
<laughs> ยิงไม่ได้ว่ะ
อ่ะเด้เด้เด้เล่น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 เด้เล่นเล่นเด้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 มาเด้มาเด้ มีระเบิดเปล่ามีระเบิดเปล่า
ระวังระเบิดระวังระเบิด
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
เออเออวายวายยิงไม่ได้วาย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 จะตายนะ
อ่าทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เออเออเออเป็นไงไป อ่ายิงไม่ได้ครับยิงไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันจะดันออกปะ ข้างหลังพี่อ่ะ
ใช่ไม่ใช่มันตายวอลมันตายตัวยิงข้างบน
อ๋อมัน ไม่บอกกันตัวเอง
สรุปมันอยู่ข้างบนนี่
เฮ้ยตียิงกันพอมันออกดิพี่
เออยิงไอ้วอลดอก
<laughs>
ยิงวันยิงวัน ไหนวะ
เออเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ
ดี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 
คนแจมก็คนแจม
มีคนแจม
มีคนแจมครับ
เฮ้ย ดีดีดี สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งไปเลยสะดุ้งไปเลย
สนุกไปดีสนุกไปดีเอ๊ะ
สะดุ้งไปเลยสะดุ้งไปเลยเอาเจ็บนะเจ็บนะ
ไม่ดีเจ็บนะเจ็บนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออปั๊มยาปั๊มยาแล้วปั๊มยาแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอย่าแล้วมีระเบิดไหมพี่
มีระเบิดไหมเออ ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย เฮ้ย
มันเด้งอ่ะไอ้สัสมันเด้งอ่ะ
มันส่องเราอยู่มันส่องอยู่ เข้าได้ปะ
ออกออก ออกออกไม่ได้
ออกได้เปล่า
ได้ได้ได้พี่เข้าได้พี่เข้าได้แบ็คแบ็คเข้าเข้าแบบพี่เลยเข้าแบบพี่เลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยมันมันมันจะเด้งมันจะเด้งเข้ามาหน้ารถอยู่
เด้งขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยมาแล้วแบ็คมันมาแล้ว
แม่
โอเค
ขอยิงรถก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออทำทำอะไรได้ทำอะไรได้ เออดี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  ไอ้บิบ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 
หัวเอ้ยยิงหัวถ้ายิงหัวยิงทะลุได้ยิงหัวทะลุได้
ดีดี ดีดีดีไงดีไงทำอะไรได้ทำอะไรได้
อย่าไประเบิดนะ
เอ
นั่นนั่น
้ย แฟดแฟดแฟดไม่เป็นไรแฟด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 
ไประเบิดด้วยแฟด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  วายมันจะพยายามจะเข้าพยายามจะเข้า
อะไรอะไร อะไรอะไร อะไรอะไรนะ อุ้ยเกือบตายเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายนะ อุ้ยเออแต่ไม่ตายแต่ไม่ตาย ก็มายิงดิก็มายิงดิ เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วทำอะไรไม่ได้ เข้าก็เข้าไม่ได้ยิงก็ยิงไม่ได้เอ้ยนี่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 อ้ออ้า
อีกทะลุกันเลย
แม่งมีลูกซองอ่ะไม่มีปืนชาร์จแบบมันว่ะ มาไปยิงกันในตรงนู้นไม่สนใจกูเลย เราย่อเป็นเพื่อนก่อนเราใช้แผนย่อเป็นเพื่อนเพื่อเพื่อตีสนิท ใช่แล้ว ตีสนิทตีสนิท มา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  เราจะไปทดสอบสังคมไง เออ
ใช่แล้ว
ทดสอบสังคมว่าเขาเขาจะแบบสงสารไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ย่อครับย่อครับย่อครับ
ย่
ย่อครับ โอ้ย
อย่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 อดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออมันไม่
แย่แย่แล้วทำอะไรได้เปล่า
ยิงให้ตายดิยิงให้โดนดิยิงให้โดนดิ
อ่าทำอะไรไม่ได้ทำอะไรได้
ยิงให้โดนดิ <laughs> กี่นัดแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทดสอบสังคมครับผมมาทดสอบสังคมครับ
มันล่อจนตายเลย
ไอ้เหี้ยนี่ กูสายย่อ มึงก็อยู่ในสังคมไม่ได้แล้วคนอย่างมึงอ่ะ ช่วยด้วยครับ
ยิงเข้ากลางเลย
ขังตัวเองครับ
<laughs> ไม่น่าช่วย อย่าพูดงั้นดิ
ขังขังตัวเอง
จากที่จะช่วยก็ไม่ช่วยแล้ว ต้องมีคนมาดี
โอเคโอเค ฮะอะไรนะ
ต้องมีคนมา
เออก็ล่อล่อไม่แต่กูว่ามันต้องยิงดีกว่านะแบ็ค ฟันก็ได้เปลืองลูกกระสุนไอสัตว์
อ๋อไอ้วาทิ้งมาไอ้วาทิ้งมาเออยึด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 
เฮ้ยมาแล้ว
รู้นะว่ามี
คนมา นี่คนแบ็คลองย่อนะลองลองแบบย่อๆดูนะ อยู่ในนี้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 
ให้มันไม่สนใจเราพี่มันสนใจใครวะน่ะ
มัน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 ยิงคนอื่นอย่าไปยิงคนอื่น
ไอ้ดอกดิพี่ จะโยนเลยใช่ไหม
นี่ไง
<laughs> เป็นคนแจมอะครับ
เตรียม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 
เป็นคนแจม อ้าว
เออเอ้ยอยู่ในนี้เว้ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
ขังตัวเองด้วย
airdrop airdrop มาแล้ว airdrop มาแล้ว น่าจะมาเก็บ
ใช่มันต้องมามันต้องมามันต้องมาแน่มันต้องมาแน่
airdrop
ยิงพี่ยิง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 
เอ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ นี่นี่นี่เจ็บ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 
เจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิ
ย่อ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 แบ็คย่อย่อเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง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 อ่าเอ้ยแบ็ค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 เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย จบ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 
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
เออเออ
เฮ้ยแบ็คนั่งลงแบ็คนั่งลงแบ็ค
เออเออ
ไอ้เหี้ยนี่แบ็คเอ้ย หนีจะ
สู้ๆไม่ใช่
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ย ระเบิด
เฮ้ยทำได้ทำได้ อู้ อู้ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด เหี้ย ลูกกระสุนหมดแล้ว
เอ้ยเกือบแล้วดิ เกือบแล้วระเบิด
อ่ะอ่ะเอาเดมาเดมาเดมาเดอ่าอ่าเดเดเดมาเดมาเด เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยแตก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 มันชุบกันไม่ได้มันกลัวมันกลัว มันไม่ชุบมันไม่ชุบเออเออเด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 ย่อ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 
พี่ชัยนี่
โอเคได้เลย ไปแล้ว
ไปกันไปแล้ว
ไปไปแล้วเลย แล้วเราจะอยู่ทำไมล่ะไปไปไป
ไปดิไปไปไปดิไปดิไปได้ไปนานแล้วพี่
ไปไปได้เลย มันมันไปได้
ผมไม่ได้ไปแล้วล่ะเฮ้ยพี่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 ติดมุมนี่ติดมุมนี่ติดมุมติดมุมไปให้มันติดมุมไปให้มันไปเดี๋ยวผมดันออก
มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยังอยู่ ฮะ
ติดมุมติดมุม
นี่เหรออย่างนี้เหรอ เฮ้ยอุ้ยเหมือนกูจะออกแต่แต่ไม่ออกเหมือนติดอะไรสักอย่างแบ็ค อ๋ออ๋อกูบักกูบัก ไอ้แย่แล้ว
อยู่แล้วกันแหละ
อ๋อ
เออเออ
ทรมานกูทรมานเอาออกได้เอากูออกได้เอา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 
เฮ้ย ไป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  ไปไปยิงมันไปยิงมัน
เอา ออกไม่ได้
เฮ้ยพี่
ไก่ไก่ไก่
ผมบอกให้ไปยิงมัน
ไก่ไก่เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอายิงได้ทรมานอีก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กูแบ็คแบ็คแบ็คพี่จะเข้าเลยมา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 ขี่มาเลยขี่มาเลยโอเคโอเค ตรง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 น้องชาย เออโอเคโอเค ยอมตายเลยยอมตายเลย
ขังไก่ไว้ในเล้าครับ
<laughs> มันระแวงอะไรมาเนอะนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วแหละ
มันไม่ มันไม่กล้าลงมันไม่กล้าลงมา
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เฮ้ยอุ้ยนี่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 ใครวะตัวเนี้ย
ข้างๆไม่อยู่
แย่แล้ว ใช่ตีมันหรือเปล่า น่าใช่เนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
น่าจะน่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
อืมมาเลย <laughs> พี่วิน
ตีไง <laughs> ซ้ำซ้ำแบกเลยซ้ำแบกเลย ซ้ำแบกเลยซ้ำแบกเลย เอาดิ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 
มาด
ดิ
ิ
ดิ
มีระเบิดป่ะพี่ระเบิด
พี่เตะวอพี่เตะวอ
โอเค
เออเอาดิเอาดิดิดิ
ยังไงล่ะยังไงล่ะตั้งตั้งตั้งมาดิพี่ตั้งมาดิ
วิบับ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 
ตั้งไอ้บอกข้างนอกข้างนอกเฮ้ยมันมันการการไหม
ขาดขาด ขาด ดี
การก็ตาย
ไง ขาดมาทำไมมึงขาดมาทำไม
แอกไหนแอกไหนแล้วแอกไหนแล้ว
เออเอ็ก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 
แอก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 
โอ้เอ็กเอ็กเอ็ก
<laughs>